สาธุเอามือเอามือเตะพระเข่าเด้โยมพี เออเตะนั่งดีๆมาเออ สิบนาทีผู้เด้ เดี๋ยวเด้อขอเวลาฉันนำก้อนพ่อแหง อภัยเด้อมันไม่มีแก้ว <laughs> อภัยหลายๆตอนนี้ ฟังเอาเด้อเด้อทาน เรื่องสังขารจิตให้ที่โยมเอ้ยโยมตอนนี้ ฟังให้มันสาดีเดชีวิตคนวานนั้นบอกพี่มันเจ้าแต่งเอง เกิดมาของเจงเพ่งผู้ปันเต็งเม้นสังขารนอนยมนัวบุญสมภารแต่ละคนที่ก่อกรรมทำไว้ นะ คนในโลกากวงสิ่ง ทั้งปวงย่อมเปรเปลี่ยนเกิดมาบ่พอเดิน ผู้ลังคน เพิ่นกะตาย แต่น้อยน้อย ลอยฟ้า สู่สวรรค์ เปรียบป่าไม้ คือคุณพ่อเดียนบุรสิทธิ์เมบุญเจียวเชียงบางเฮานี้แล้ว ได้ตายจากตอนนี้ไป บ่ อะไร สุขแสน หมู่ลูกหลานหยุดทาง ปาน บอกห่วงงานทางพี่ ตาย อีเหล บอกมี จง มืดนี่คุณพ่อเรียนโบราณสิทธิ์เอ้ยเมมูลแก้วช่างมังกะที เมื่ออื่นเศร้ากะดีเพิ่นบอกว่าเป็นเลิกดียำงามคุณพ่อคุณแม่เจ้านั่นน่าจะหัวไปหลงอยู่ป่าอ่อนอย่าลืมขอดไว้บักขามเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ ถึงวันสิ้นเสียงกลองเพลงทั้งวัดหลวงพ่อเพิ่นกะตีดังตุ่ม ตุ่ม ตุ้มตุ่ม ถึงวันพระผู้เจ้ากะบอกเพิ่นเฉยเนาะพ่อโน โอ้ยตั้งแต่กี่นั้นนะ ตั้งแต่กี่นั้นนะ ตอนพ่อแม่มี ชีวิตเคยพากันไปทำบุญตักบาตรหยาดน้ำยามวันศีลวันพรอยู่ที่วัดหมู่เจ้าเที่ยวมานำเอิญ แต่บัดนี้ตายไปแล้ว มีไปเพิ่นน้ำเพื่อน บ่ขึ้น หาลูกอ่อน พอเขียนเนมุนเอ้ยบัดว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ มันจนลาขอบฟ้าถึงวัน กับภูมา ดาวและเดือนนั้นนาพันลับเยี่ยมเข้าสู่เมน มืออื่นเช้ามืออื่นเศร้ามันก็เริ่มชายแสงกะหุงมาตอนเศร้า บัดว่าคุณบ่เรียนโบราณสิทธิ์เมมูลเกลช่างบางของเรา บัดนี้ตายไปแล้วไป เลย ไป เลย โลดไป บ่คิดน พันตำรวจโททวีราตรีเมคำให้ สุวัสดิ์ ท่านจนาดวิรัตทวี เมใบ เมแสนพออุทัยเมเก่นเมบันเพ็ญผู้อยู่บ้านอีกกับหลานน้อยหน่อยจุดทางบ้านให้เอวหาพอใจเมใจเออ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  ที่เจ็บมา ลูกหลานคิดทอดหลายแทบสิเป็นปงบาน โอ้ยพากันในให้จมทุกวันสิ่งอีพอเออ มือนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ นะคันได้ยินนาตมาออกสืบพ่อเรียนบุรศิษย์เมบุญแก้วเชิงบางให้ด่วนนะโนตอน นี้ คือว่าในตอนนี้พันตำรวจโททวีนางรัตตี สุครีได้พร้อมพี่พร้อมน้องเอ้ยอายทำบุญมหากฐินนะเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญไปค้ำจุนดวงวิญญาณให้พ่อกับแม่แล้ว เสียงเซลเซล คนเว้า ดวงเสียงเซลเซล คนเบา เสียงเครื่องไฟ ในงานมันดังก้องสนั่น โอ้ยหัวใจลูกหัวใจหลานญาติพี่น้องที่ทอดหลายความเก่าความหลังแค่บาใจสิขาดสะบันอยากเห็นหน้าผู้เจ้าจะย่างมา จังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ นี่เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันเอิ้นเศร้ากะดี ขันวัดดวงวิญญาณที่พ่อเรียนบุรศิษย์แม่บุญแก้วเชียงบางนี่นาคนั้นสินี้ไปอยู่ฝากฟ้าแดนป่าขิมมาพาน อาตมานี่ขอบ้านไปถึงพวกโมเทวดาเจ้า พวกให้เทวดาทานนะปวงวิญญาณหรือปลดปล่อยวิญญาณ นั่นเองคือวิญญาณ คุณพ่อเรียนบุรศิษย์เมมูลแก้วเชียงบางนี่ละนาใครพาทอนดอก เมื่อนี่เดี๋ยวนี้ลูกหลานชิดทอดลาย หรือคิดเป็นตั้งแต่ข้างตอนพ่อเมียพ่อท่านตายหลายเดือน อาศัยไฟพิงกระเพิ่งกันขยันช่วย ตั้งแต่ข่าวว่าท่านมวยการงานบ่ขาดโล มาคิดทอดเพิ่นไหลเด้โน ตั้งแต่กี้นั้นนะตั้งแต่กี้นั้นนาเคยได้กินข้าวดอกความผ้าได้กินแกงปลาดอกความถ้วยได้กินไข่ดอกความดีเงี้ยลูกสาวเจ้า ลูกชายเจ้ามาคิดเห็นตั้งแต่ข้างตอนลูกอีพอพันตำรวจโทษยังตอนเป็นเด็ก พอ เหรียญบุรศิษย์เมมูลแก้วช่างวาง นี่หลักนะเพิ่นเคยบายเพชรผาดดอกพัดปีจุงหีม ลูกชายกินบ่เป็น ลูกสาวกินบ่เป็นเพิ่นกะยังตาเข้าเปลือกไปตำแล้ว กระจุกเข้าห่อนห่อนอยู่กองยำใส่กล้วยตีปอน ถึงเขานวลโบลาพอเลียนเมมูลกับเอ้ย โอ้ยถนอมเลี้ยงลูกชายลูกสาวจนให้กานาบานจนได้ไพ่ได้เคยได้ลานเล่นไม่ดอกแก้วเรียบร้อยแล้วแต่พอเหรียญบูละสิบเมหมุนเจ้าช่างบางอายุน้อยหอเขาน้อยบุญน้อยเลยมาตายจอยจากปนิโนเมโน โนโพโน เน่น เปิดพัดลมให้ไฟเน่ นี่ โอ้ยแต่พันตำรวจโททวี พี่พี่น้องน้องมีใบเคยในงำรักกำโอ หากความสุขบ่ มีเลย แต่ผู้เจ้าตายโนไป นอนกลางคืนหลับไปลูกกับปันเนนาลูกชายกับปันเนนาลูกสาวกับปันเนนากลางวันเมื่อพากันเบิ่งตั้งแต่รูปอีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ยแต่บ่สวงบ่เศร้าบ่เบยบ่เบาความคิดหอดเป็นห่วงจึงได้ยกลูกพ่อเหรียญแม่หมุนมาโจกข้างผัวมาโจกข้างซ้ายบายแล้วบ่จากฟางในมือนี้คิดหอดหลายอีหลี จึงได้พร้อมกันสร้างอุทิศส่วนกุศลหาอีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยให้หมู่เจ้านี่มารองรับส่วนกุศลวันนี้ แนวได้ดีพันตำรวจทวีราชเมคำไพร สุวัสดิ์ธัญนาวิรัตทวี แม่ใบแม่แสนพ่ออุทัยแม่บุญเจน แม่วันเพ็ญนี่ก็หามาพร้อม ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์เพิ่นหน้าใบหมดทุกสิ่งพอเรียนแม่หมุนเออ มีทั้งป่าปิ้งปิ้งของบ้านของเข้ามาผู้บุหรี่กีบมากีบผู้มันกระตกแต่งใบหาให้ดอกใส่ผ้าว่ามาเด้อ มาเด้อ ว่ามา เด้อตอนนี้ เอาว่ามาเด้อในตอนนี้เต้าใส่กะแล้วจ้ามาบ่เห็นรูปร่างของเสือกะบ่ตีดอกพอเอ้ยแม่เอ้ยถือบัตรในมือนี้เป็นเลิกเป็นมหาชัยแนวใดๆพันตำรวจทวีราตีเมอำไพรคำไพเพิ่นก็หามา คบกันแต่มารอทาน จังว่ามามาโทนมาวัดนาดอนจะพากันนั่งเจ้า รีบมานั่งกินข้าวพอบรรเทาความเมื่อยนั่งกินไปเรื่อยๆจนหมู่เจ้าสิยิ้มเต็มเด้อเพเด้อเด้อพอเด้อ ตอนนี้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงมาหอดปลาลำบุญเรียบร้อยแล้วพี่น้องญาติมิตรก็ดีใจชมเชิญเชิญเจ้าภาพรีบลุกขึ้น พันตำรวจทวีเด้อถือเอาฝ่ายพลสามเซนสามเซนเซนขาวๆงามๆเซนขาวๆคองๆเตรียมไว้บ่ฝ่ายบ่มีก็บ่เป็นอย่างมีบ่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  มีบ่มีบ่มีบ่ ท่านมีกับพลเซนก็ได้เด้อ มาพันแขนมัดคอมาผูกแขนอาตมานี่เป็นตัวแทนดวงวิญญาณหรือความหมายว่าไทยเอาให้เอาหน้าเอาเมื่อนเอาสั้นเพิ่นในสกอนตื่นมืออื่นเศร้ารับเอาผลสิทานน้ำมูลูกหลานเรียบร้อยแล้ววิญญาณเจ้าจังค่อยไปเด้อพ่อเด้อเด้อเมเด้อ อ้าวพาดได้เมลุกขึ้นไปไปอ้าว ขันพาดตะองค์นั้นกะมั่งเสียยะสับยะจะสวนเออจ้าจ้าพาดแค่อาตมานี่แหละเออพอเป็นยังเออปัจจัยพอมีก็พอเป็นยังก็สำคัญมีก็ดีพอมีก็พอเป็นยัง รีบมานั่งกินข้าวพอบรรเทาความเมื่อยนั่งกินไปเรื่อยๆจนหมู่เจ้าสิอิ่มเต็มเด้อเมเด้อเด้อพอเด้ออาหารเข้มก็กินน้ำอาหารจางเอาเกลือเต็มคอสำคัญยาซื้อมือนี่แรงนี้กินแล้วจะรวนไปใจเย็นๆนั่นก็ได้ถ้าคอยเบิ่งแนวงาน อย่าเฝ้าขันหลังกับดอกคำแรงจำนวนนี้เมื่อแรงนี้มีหนังเด้อเป็นมหรสพสมโภชในงานฉลององค์กฐินในอีพอเหรียญเมหมุน นี่จงพ่อยเบิ่งสากลตื่นมืออื่นเศร้า รับเอาผลสินค้าน้ำโมโลกโลกหลานเรียบร้อยแล้ว วิญญาณเจ้าจังคอยไปนะพอเด้อ เด้อเมียเด้อ เมื่ออื่นเศร้านั้นพันตำรวจโททวีและนางราตรี แม่คำไพร เพื่อกันสิเตรียมอาหารหวานข้าวไว้ผ้าจังหันตาตักบาตรบ่เคดิขาดที่ดีถวายให้แก่พระสงฆ์ต่อจากนั้นเพิ่นกสิตั้งใจบรรจงอยากนำลงโซเพิ่นทอลัดนี้เพิ่นแผ่นทางหลวงพ่อเพิ่นกสิว่าอิมินาปุญญากรรมเมนะอาจารย์จะโก แล้วก็จัดส่งให้คนท่านเจ้าจงรับเอาเด้อพ่อเด้อ เด้อเมเด้อ พาดไปยุ่งพาด พาดจ้า ส่วนกระดูกหมูเจ้านั้นโลกลานพร้อม ใจกันละจัดเฮเป็นคำบวนพอสมควรไปถึงกวัดกันเอาตอนเศร้า อานุสาวรีย์พร้อมบรรจุลง ตามระเบียบ เสร็จพิธีเรีย ลอยเลววิญญาณโมเจ้าจังคอยไป เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ บัดนี้อาตมาภาพก็สิขอข่าวสารไปถึงเทวา ขอข่าวสารไปถึงท่าน ว่าคณะเจ้าภาพลูกหลานอยู่เมืองคนส่งกุศลไปหาส่งพลาไป ด้วยดวงใจ อันเป็นห่วงอันเป็นห่วง ยังซาบซึ้งอยู่ในสวงยังเป็นห่วงพอเรียนเมียหมุนอยู่บ่หลอด ยังคิดทอดคุณพ่อเรียนบูรเสีย แม่หมุนแก้วช่างบางอยู่บ่แล้ว กุศลแก้ว ให้ทรง เธอ เนียบทอด บาดนี้ตอนสุดท้ายที่มันไม่จะขอลา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมาแล้วมันเป็นเมตตาก็สมควรแล้วเป็นเมตตาสมควรแล้วขอให้จงแคล้วคลาดปราศจากหมู่เวรภัยกลับไป กลับไป บ้านของตนทุกทุกคนจงประนมทุกทุกคนจงประนมยกมือยกมือขึ้นสิบนิ้วไว้เหนือคิ้วละตาละเทียน ทองรับรองการบูชาใบขอลาองค์พระพุทธทั้งพระธรรมพระสงฆ์พร้อมนอบน้อมผู้ที่คุณละที่กรุณละกะเมตตา ที่ได้ ที่ได้ให้วิชาเป็นปัญญาให้เจริญเป็นปัญญาให้เจริญยกมือ ยกมือยกมือขึ้นบายบายขึ้นบายบายขึ้นบายบายตะวันสองโมงไข่จึงจะได้จากโจรหากแม้นหากแม้นหากแม้นจะมีเงินนะ หากแม้นจะมีเงินนะหากมีศรัทธาจึงโทนิมนต์ฉันใหม่เดินลงเรือ